นี่ไม้แรกนี่ห้าหมื่นมาแล้วนะครับยกนี้นี่ออกมาเดินเปิดเกมเลยโอ้โหเอาละครับมีหมัดขวาทิ่มคอยบวงอยู่เหมือนกันเดินขยับเข้าไปสิงพยักเองก็จดจ้องจ้อง้ายนะครับเตะสายต่อย้ายรักขอนแก่นก็เตะขวาต่อยขวาแล้วครับเริ่มจะออกอาวุธมากขึ้นครับยกนี้ยกที่3แล้วครับทีต่อทีดูว่าสิงพยักหนักกว่าก็จริงนะครับแต่ว่ารักขอนแก่นเองก็แหมหัวจิตหัวใจไม่กลัวครับ ประเภทเถียงคาไม่ตกฟากเหมือนกันครับแข้งขวานี้ยังไม่ไม่ถึงครับไม่โดนครับแต่ตัวเองก็เอาตัวรอดจากการทีบของมาเหมือนกันนะครับในเกมกัาปั้นของสิงห์พยาครับเดินบ้างครับรักขอนแก่นยกนี้ครับเปลี่ยนเข้าไปสายของสิงห์พยาครับขอนแก่นล็อกนายแล้วครับจะดูความแข็งแกร่งครับตีจิกไปทีครับเข่าขวาแต่ว่าตีไม่ต่อเนื่องครับรมการแยกก่อนต้องเดินนะครับต้องขยันกว่านี้นะครับรักขอนแก่น เพราะว่าอยู่ช้านี่จะโดนสายยาวๆของสิงห์มยักษ์นี่โอ้โหคอยสกัดเอาไว้แต่ละดอกพอเดินทําก็ทําได้ดีนะครับแต่ต้องขยันนะครับเตขวาต่อยขวานี่ก็ถือว่าทําใช้ได้ครับนี่นะครับอวนเข้าไปจะไปรอไม่ได้แล้วนะครับสิงห์มยักษ์เองก็ต้องเร่งเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้โดนแล้วครับรักขอนแก่นเบียดเข้าหามาดูกันที่วงในนะครับจังหวะการจับตีเอ่าแล้วครับเริ่มจะตีได้นะครับรักขอนแก่น โอ้โหเรียกว่าโต้เหมือนกันโอ้โหไปบิดลูกนี้นี่เสียรูปเสียทรงไปครับเลยต่อครับรักขอนแก่นพึ่งครึ่งทางครับยังไม่ยอมครับเตะเจอยางเข้าไปสิ้์พยัคฆ์ก็ตั้งครับขยับนี่ครับมีโต้มีเถียงครับคนนึงเปิดเกมรุกอีกคนนึงตั้งรับครับขยับเบียดเข้าไปรักขอนแก่นขยับแหมยกเข่าหลอกครับที่หมัดขวาแต่ว่าโดนไปเลยปลายหมัดนี่ครับสิห์พยัคฆ์โต้หมัดซ้ายคืน ขยับเดินบ้างครับสิงห์พยัคฆ์อู้หุขวาแล้วก็สับศอกซ้ายครับดีว่าไม่โดนแต่ว่ารักคนแกนโตคืนครับอาแล้วครับในช่วงปลายยกไม่เริ่มเดือดครับต้องแลกกันแบบนี้แหละครับมันถึงจะเดือดครับเอาว่ามาเดิอนเขมาสิสิงห์พยัคฆ์แมบพอเดินทํานี่ดุนะครับนี่นะครับแพ่งขวาในี่เวลาเดินทําก็ทําได้พอเตะเข้าไปนี่ท่านรองนี่เฮกันสนานเลยครับมาดูวงในโอสิงห์พยัคฆ์ต้องกอดเอาไว้แล้วก็หักทิ้งเทไปเลยครับมาดูนะครับว่าตอนนี้ในช่วง ปลายยกที่สามดูว่าจะเริ่มแรงขึ้นมาตามลำดับแล้วเสียงเชียร์ยังรออยู่นะครับและขอนแก่นนะครับส่วนสิงห์พยักษ์เองก็แหมยพยายามชกละเอียดครับไม่ไม่ชะล่าใจนะครับแกไม่เร่งไม่รีบครับค่อยๆเก็บกินไปเรื่อยครับเอาแล้วก็มีหมัดจังหวะโจมตีนี่น่ากลัวครับท่านของสิงห์พยักษ์โอ้โหจังหวะนี้กระตุกมาแล้วแทงซ้ายครับตามน้ำลงไปแล้วครับ ขึ้นมาลุยต่อครับทางด้านของรักขอนแก่นไม่ส่นแล้วครับเปิดเกมเดินเต็มสุขครับแม่แต่ว่าหมดยกก่อนครับยกที่3ไปจอล่างครับเตะตัดล่างครับแข้งขวาอีกทีนึงอ่าแม่ขยับเข้ามาจะเอาคืนครับแต่ว่าเจอกำปั้นเข้าไปครับเอาใบหน้าวิ่งไปชนกำปั้นครับสิงห์พยักยกนี้นี่ออกมาเดินเตะขวาต่อยขวานะครับรักขอนแก่นเริ่มจะทำได้ดี สิ่งมายักษ์จะไปตั้งรับเยอะๆโอ้ oh, ไม่ได้นะครับตอนนี้พวกเริ่มแรงขึ้นมาแล้วนี่แหละครับพอทําได้ในเสียงเชียร์ก็มาเลยครับรักขนแก่นเา้าตีวงในวงในตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปโอ้โห oh แล้วก็มีหมัดมีศอกบวกตลอดเอาละครับตอนนี้โอ้โ oh หแข้งขวานี่นะครับพอเดินทําทําได้ดีนะครับรักขนแกนนี่ครับแต่ว่าเปิดเกมเดินที่สร้างวาความกดดันให้กับสิ่งมายักษ์ได้ดีเลยครับทางน้านของรักขนแกน เตะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับนะแต่ว่าได้ฉี่ได้เสียงเหสิห์พยักนี่ยกนี้นีตั้งรับแบบเต็มสตตีมเลยครับเนี่ยครับไปเดินแล้วครับถอยอย่างเดียวครับเก็บการบางโตความขยันครับที่ท่านั้นของรักขอนแก่นอ้าวมีบวกบัตรบวกซอกครับเบียกเข้ามาแข้งขวามาขยันมากครับทางด้นของรักขอนแก่นยกนี้ครับขณะที่สิห์พยักเอ็นีตั้งเน้นเน้นครับออกซ้ายรู้เลยครับว่าสถานการณ์ตัวเองตกเป็นรองครับแต่ว่ารักขอนแก่นพยายามเนี่ยครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะ โดยเฉพาะศอกครับพยายามงัดศอกเข้ามาเป็นเป็น,ปนจุดเปลี่ยนเกมนะครับเดินเข้าหาครับของผมรถหน่ะรถหน่ะเอาล้วครับแข้งขวาสิงห์พยักษ์โดนอีกแล้วนะครับแข้งขวานะครับออกไปตีวงในเอาไอนี่โอ้โหไอเอาแล้วครับเริ่มจะแรงขึ้นมาเรียกว่ามีแข้งขวามีศอกมาครบเครื่องแล้วตอนนี้จิ้มท้องด้วยนะครับสิงห์พยักษ์ ต้องถอยร่นไปรอบๆเวทีจะอาศัยจังหวะรับเยอะนะครับตอนยกนี้นี่ดูว่ารักขนแก่นนี่ทำผลงานได้ดีครับถอยเยอะไม่ดีนะครับถอยเยอะต้องออกอาวุธให้เยอะครับแต่ถ้าถอยเยอะแลวออกอาวุธน้อยนี่ต้องบอกว่าสถานการณ์มันจะเหมืนจะพลิกผันได้ตลอดนะครับดูครับท่างด้าของเราขนแก่นนี่เปิดเกมลุยแลกครับอาศัยลูกขยันลูกตื้อตะวัดดูครับสีข้างของรักขนแก่นครับแดงมาบนแล้วครับถูกครับยังไม่หยุดเดินบุกเข้าไป สายจับในตีได้ไหมยังทําอยู่นะครับยังเดินอยู่ครับรักขอนแก่นครับหัวจิตหัวใจยังสู้แต่ว่าเนี่ยครับพอเริ่มจะเดินก็เ่มจะช้าลงไปเรื่อยๆครับต้องทําให้ต่อเนื่องกว่านี้นะครับเพราะเดินช้านี่จะโดนซ้ายกันดีเอาดูครับพอโดนไปเยอะๆทีต่อทีทาท่าจะวอดไปเองหรือเปล่าครับรักขอนแก่นดูจะช้าลงไปเลยครับเนี่ยครับแม้ว่าทางด้านของรักขอนแก่นจะเปิดเกมเร็วแบบหายใจรั้ดต้นคอครับแต่ว่าทางด้านของศีพยานีแก ไปเรื่อยๆครับตั้งรับอย่างที่บังลีบอกครับช้าแต่ชัวร์ครับตนยกนี่ทําได้ดีนะครับเดินทําผลงานได้ดีแต่พอโดนโต้หนักๆหนักๆเข้าดูว่าน้ํามันจะหนักๆเกลี้ยงครับวอดไปเองนะครับน้ํามันหมดยกนี้ออกมาเดินเอาดูนะครับโอ้โดนทิมซ้ายเตะซ้ายเตะซ้ายโอ้ยโอ้โหเนื้อๆทั้งนั้นครับแต่ละดอกกรรมการก็จ้องตาข่าเหม่งเลยนะครับถ้าไม่โตนี่อาจจะโดนจับไ้เหมอนกันโดนถ่ายอีกครับ เอาละครับไม่ไม่ยอมนะครับมีเถียงนะแข้งขวาออกเข้าไปโอ้โหโอ้จะมาแรงยกสุดท้ายหรือเปล่านะครับเนี่ยครับได้ลูกขยันครับบังลีครับต้นแท้ของรักขอนแก่นดูครับแม่ยากาศเป็นยังไงสถานการณ์เป็นอย่างไรไม่สนครับต้นแท้ของรักขอนแก่นครับเดินออกไปเรื่อยครับเข้าไม่เข้าไม่รู้ครับอาศัยลูกตื้อลูกขยันครับโอ้โหว่ามัดสายของศิพลปะครับแม่ต่อยล่างต่อยบน ดูว่าสิงมายักษ์เองก็ตอนนี้ก็คุมเกมแล้วนะครับไม่เร่งรีบออกอาวุธนะครับเพราะว่าเต่งเข้าไปนี่ออกยกซ้ายเข้าไปนี่เข้าทุกดอกนะครับดูลูกทีบทำลายจังหวะนะครับคุมเกมได้หมดครับคือโดนจนสีข้างเนี่ยแดงไปเป็นไ,ไปแถบแล้วนะครับสู้หัวจิตหัวใจของนครแกนนะครับโดนของหนักของแรงแต่ว่าแกเนี่ยครับแกแกสู้ได้ดีครับแกไม่ยอมอ่ะ ถ้าไม่ไม่ไมถ้าเป,เป็นเอกชุมพรมนี่คงนอนไปแล้วครับแต่ว่าดูครับดูแกสู้หยดสุดท้ายจริงครับพี่จะ,<น>จะพูดอะไรพี่จะพูดอะไรน่าจะนอนตั้งแต่ <c oughs> แข้งแรกแล้วเพ <c oughs> ราะสายนี่เต็มเต็มจริงๆ <c oughs> เอาละครับตอนนี้บนเวทีเหลืออีกหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับแต่สงราบนเวทีทําท่าจะสงบไปแล้วเอาจะมีฮึดอีกก๊อกหรือเปล่ารักขอนแก่นก็พยายามแล้วแหละครับรักขอนแก่นครับแต่ว่าเ,าเดินเข้าไปแล้วมันปวดหัวแล้วครับ สิงพยักนี่เก็บได้หมดครับแม้ว่าจะเน้นตั้งรับก็ตามครับแต่ว่าความชัดเจนความหนักครับดูครับแกเก็บอาวุธได้หมดครับสิ่งพยักนี่ก็รอร่างกายอย่างเดียวนะครับหยุดไปนานวันนี้ก็ถือว่ากลับมาเคลื่อนไหวครั้งแรกในรอบ3ปีเลยร่างกายก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าบางครั้งนักมวยเนี่ยหยุดไปนานๆฟอมดีแต่เวลาเร่งมีเร่งไม่ขึ้นสิ่งพยักก็ไปเรื่อยๆนะครับเชื่อว่าไฟหน้าน่าจัดดีกว่านี้แหละครับ ดูครับระขอนแก่นก็ยังมีฮึดเหมือนกันตอนนี้ยังไม่ยอมง่ายๆพอบอกว่ายังไม่ยอมก็แตะนวมเลยครับสัญญาณสงบศึกมาแล้วครับเ็าต้องชื่นชมครับหัวใจของรักขอนแก่นครับพยายามแหละครับเปิดเกมเดินเข้าทําครับแต่ว่าต้องให้เครดิตทางด้านของสิพยักด้วยครับวันนี้นี่มานิ่งเหลือเกินครับเก็บกันได้หมดครับและมีจังหวะออกแข้งซ้ายมาซ้ายสอกซ้ายสวยๆเนียนๆครับตอนนี้ก็ พอเวลาระครังยกสุดท้ายสิ้นยกสุดท้ายดังขึ้นแล้วนะครับจับตานะครับซ้ายก็สวยนะครับสิงปรยักษ์แต่ว่าหยุดไปนานเอาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดนะสินอย่างเป็นทางการนะครับยู่มานแล้วก็ ไปชูมือให้ทางด้านของสิงประยักษ์อายงเอ็นเจกรุ๊ปนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ